เฮียครับลูกค้าถามเข้ามาเยอะเลยครับว่าติดแบล็คลิสต์เนี่ยสรุปแล้วออกรถได้ไหมครับ
นี่คือสุดยอดในคำถามยอดนิยมที่สุดแล้วของธุรกิจรถยนต์มือสองนะครับ ลูกค้าถามกันมาเยอะเลยว่าติดแบ็คลิสต์ออกรถได้ไหมเฮียดี้จะอธิบายในสไตล์ Eddy Smart Car เลยครับ ฟังง่ายเข้าใจง่ายแน่นอน ไม่มีศัพท์ธนาคารยุ่งยาก เอ็น ซี บี บูโรเครดิตอะไรไม่มีเลยครับ ฟังง่ายๆนะครับ ช้าๆ ชัดๆนะครับ มองให้เป็นเหมือนการยืมเงินกันนะครับ เหมือนเฮียดี้ไปยืมเงินคุณลูกค้ามา ห้าแสน เสร็จเกิดติดขัดอะไรก็ไม่รู้เฮียดี้ไม่คืน ไม่คืนแล้วก็หายไปเลยดื้อๆเลย แบบนั้นผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีเฮียดี้กลับไปหาคุณลูกค้าใหม่ ขอยืมอีก ห้าแสน คุณลูกค้าจะให้เฮียดี้ยืมไหมครับ คุณลูกค้าเปิดประวัติดูหรือจำหน้าได้เลยว่าเอ็ดดี้เคยมายืมเราแล้วเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ค้างเรา ห้าแสน แล้วก็หายไปเลยไม่คืนด้วย เราจำได้นะครับเรา